ปกตัวนินโอ้หอะไรตัวแรกกูดูะกบเอ้ยฮักฮักฮักตัวใหญ่ตัวนี้นะนโอ,อ,โอ,เเอ้ทุกคน,น,กนเนยแม่งจ๊กันนี่ก็เืโคกหน้าโคกนี่ตั้งมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลางคืน,นเอ็ดเพจกูไปได้นี่นี่นมึงกูเอ็ดคน สบายดีท uh, ุกคนวันนี้ก <illa rapidement uetooth Darwin> ็ฝนตกทุกนเลยอ๋อด่านกระซองมือบได้จ๊คคลิปทุกคนโทรศัพท์ซอนวันนี้ก็เลยว่าสิหาถ่ายคลิปแถวแก่เพื่อนแถวบ้านเนี่ยทุกคนพาเขาว่ะพาเงินทางทางเงินยูทูบมาะทุกคนว่าสิจักละพอจุบโทรศัพท์หรือบอลก็ได้เพิ่อนก็ได้บ่ไหลนะถ้าซอมเงิงทุกคนเลยถ้าล่ะได้โทรศัพท์ไม่ๆ่เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปปกติกะ มื่อนี้เราฝนตกทุกคนวนวสิพะทุกคนไปหาการบังเขตทุกคนเลยฝนตกแห้งก็ทำไมือนี้ยอึ้งจะคือเม็ดจะมอยันมีอ้อแล้วเพราะว่าแถวบ้านค่อยอึ้งโมลายนะคั้นว่าอ้อไปด่านเซอร์น่าจะมีหลายเพราะอึ้งตกอ่างตกมันน่าจะมีอยู่พอได้กินมันฝนตกเบาแห้งมันกับเบาอ้อนะทุกคนเอาแถวนี้ก็ได้ไปเดี๋ยวไปหาเลาะกันเข็ดช่วยเห็นแสงสาทนเลยเออเดี๋ยวมันงงเห็นปีหลังเสียนะ นี่นี่เข็ดหน้าทุกคนเลยตนี้โอ้โหตัวนี้นะโอ้อะไรตัวแรกทุกคนเลยเายังหาแสงตาเข็มันตามทงหน้าเลยทุกคนใอยว่าสิเลาะไปหน้าผมละเพราะว่าแถวเฮิร์นแถวแคมบ้านเนี่ยมาการหางก้อนนี่บ่เห็นทุกคนเลยเอาทุกคนเอ้ยได้กบทุกคน Chị Nó Ô Này Lụp mình Lụp mình đi cột đây Cốp Ê Hắc cột nhiều Cốp thú cốt đây Nè này nhà đây thú này Hắc, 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 hắc. hắc. Để... เคล็ดได้จากตัวเคล็ดกันหมได้วะเคล็ดได้ตัวหนึ่งทุกคนเลยพี่เลอพี่พ่อฮึอันนีกูเอานต์เสือเสือแล้วเหรอยู่นี่นะยานางตันแห่ตัวขดเลยนะอันน้ำกับมีอ่างาทุกคนแถวหน้าแถวหนองก็ได้เพราะว่ามันแบบฝนมันไม่ได้ตก มันมีโต๊ะหึงทุกคนเลยมันก็นเลยน้ำมีอ้างนะมันก็นเลยอึ้งหมอก็ได้แต่กบกับเขียดเลยเขาสอบบังคับอะเลาะน้อยเดียวเี็นตาตัวเห็นตาไปเลยนลยทุกคนกันมักกันข้าเอาไปมักตรงง่ายนี่มาไหมของอย่างก็ไม่มี โอ้ขอวายาบกบทุกคนเลนะโอ้ขันพระมาเลิกหนังปิ้งทุกคนเลยทำไมตอนข้อยังนอยเนี่ตอนชงแม้จะป่อห้าหรือโม่หนึ่งโม่สองแถวนี้แหละ้วก็ห้องเฮียนะแต่เก่านี่โอ้ฝนตกะีมหาการกบการเครียดหนิเครียดนี่มีเอามันซ้ำขนาดกระตันนี่ก็ยังบมัวอานะบืนใสีตจะอึ่งกบกบโซนเลยกบเดือดสัตตาแดงกันล้านอยู่ตะเก่านี่ เบือนแต่อื้อ,องอื้งเน้นขี้โม้ได้ทุกคนเลยแบบได้หลายไท้เลยค่อยตอนนั้นน่ะเปิดออกมาอ่ะได้ทุกคนปัตวัวได้ยังน้อยได้อื้งร้อยป่ายโตูเลยเนาะร้อยเจ็ดแปดสิบตจนจนได้ลากเอาออกนจนลังหดประมาณมันก็โก้ไปออกมากจะ,าะมีข้ออนอนเทิ่นง้อยกับมู่พัดแทงได้หลายกับมูนะแบบไปเต้นไปก้อนขอเขาและเอาเอาเอา,เอา,เอานะนะ ข้าพันจังน้อยแล้วมันนี่คือพวกผู้ใหญ่เขาถ้าเขาผู้ใหญ่เขาขอให้ไปไปเอาเสียงลุ่มลุมข้นนั่นซ้ำเอาบุญแสงข้อมูลบุ่นะทุกคนเดี๋ยวนี้ล่ะมันกะบวจากมี่นะทุกคนนะอ่ะไปเจ้า ขึ้นหน้าทุกคนอ่าตัวใหญ่เด่นเลยโหทุกคนเลยแม่งจะกั้นมีก็ โคกหน้าโคกเนี่ยต้งมันไม่ได้รับไม่ได้นอนเลยกลางคืนนี่เบุ้งๆอยู่นะอ๋อตายตัวเล้วเนี่ยคมึงก็เห็นอยู่คนนึงต้งมันบ่รับบ่นอนเลยนะเเว้ยมันมึงมาคืนเต็มกุ้งไหมนะมันอยู่หน้าโคกทุกคนอืมโคกนี่ให้ใจทุกคนเห็นนะให้แต่เหงียมมันบุบๆลงมา nhiều cho nó đập mông này nào, phòi luôn á, xong à. nè, mình vô chết thôi con à. này, nó tụi này, mồi nhiều quá rồi, hết nè, cất đần của tụi này, cứ nói rồi mà nãy hết như thế tụi con này. ลหลอกนาคุกเล่าการเขียดได้เลยทุกคนไอเด็มาเปิดปิ้งหนึ่งเลยนี่ก็ได้มาเลาะอยู่นี่เลาะอยู่นี่ได้ในปิ้งหนึ่งมาฮอนนาโคกนี่จะไ,ได้เขียดทุกคนเขียดนีแล้วทุกคนนะนะเขียวตัวนี้ตัวนีนน้นี่เขียดหน้าทุกคนเลย โคกอ่ะมึนเซ็หน้ามันอยู่โคกเด้มือเฮ้ยโป๊จักมืออีกเลยนี่ต้องลงเลยต้องอยู่ฟังชันเห็นหูทุกคน จักแสงคมขอเจ้าวะนะทุกคนอย่างนั้นแสงคมของฉันเป็นแสงแสงไฟอยู่บ้านพี่จะไม่แสงคมขอเจ้านะมือนี้นี่มีเห็นแสงคมหลายทุกคนมันน่าจะเป็นแบบข่าสู้ทุกคนเลยงานดองนะมือนี้น่าจะเป็นข้างอันดองขอเจ้าแล้วก็มือนี้เป็นบุญได้ทุกคนเนยะเป็นบุญบ้านท่าดอกแก้วเป็นบุญอยู่เมืองพะละอยู่เมืองอัสสพรน,น่าจะ วัรุ่นเขาก็น่าจะไปลิ้นบุญขนาดฝนตกแต่ทุกคนมื้อนี้ฝนตกทางยะเขาเจ้ายังไปโอ้ยอมแบบสายปาร์ตี้สายบุญเขาเนาะสู้ซนฝนตกก็ได้ทางยะก็ไปผู้เลจองโต๊ะนี่ไปตั้งแต่4:00ทุกคนนี่ขนาดได้เขาเฮ็ดคอยฝนตกอ่คอยมาหาคมหากินุกนนไปหันก็อ้อป้าบ่ได้คอยไปหางานนบุญนําเขาดอ โบมากปันใดนะนึ่งมากเลยนึ่งมากกับโมีเงินนะเขากับไปไปขั้นทำมีเงินกับไปยุปไปไปลิ้นดำนิดดำน้อยอะนะออนนึ่งมาเขากับกินเหล้ากินเบียร์กับได้ไปมันกับโมนทุกคนเลยขั้นเขากินเหล้ากินเบียร์ได้เข้าไปเขากับเออโมนยุปนี่เข้าไปเราไปเบิ้งจะซื้อมันกับมิโมนไปพบครูพบมู่กับคือเก่าเข้าผัดกินเบียร์บาได้นะโหเขาเจ้า โคตกะเขาเจ้าผมุนโตะกาโอ้เราเรามาถงแคมป์บ้านนี่ยังบ่เห็นทุกคนเพราะอะมรเพราะเหี่ยวเขตนี่ทำไมมึงเกิร์อ็ดเขตกูไปได้นี่ยเนี่มึงกูอ็ดฟัง มันชุกหมดเยอะทั้งคนไหนนะมาห้องนี้เลยพอดีมาห้องน้ำซ่างทุคนเลยกินน้ำมาวะเนี่ยมากินเต้าหู้ทุกคนน้ำซ่างนี่นะเป็นน้ำซ่างยอกทุกคนเป็นน้ำซ่างแบบยอกแลก้วสักมืออะไรสักมืออะไรถือว่ากินก็คนแคบสิเบิดบาาเลยนะมากินน้ำที่นี่นะ แมพอยู่นี่นี่นี่คนกันน้ำมันแสบเลยข้าวักมือเอาไปเอาส้าักบริเลกสำจักสักนะเอาก็ค่อยกัมากินอยู่นี่แหละทุกคนเนี่ยน้ำซ่างนี่แหละเอารถจักมาตึกซ้อกระตุกน้ำทุกคนเลยน้ำแสบเท้าไห้ทุกคนเลยเป็นน้ำร้างธรรมชาตินะแต่ว่าเอารุนเอ็ดยอกสักมือเป็นมันบริเลกนะหอดหน้าแลงมากนะมีแต่คนมากินอยู่นี่แหละเขาจ คนอ่ะเร็วบ่วงเขตคอยก็นะเขตก็ได้ได้ปิ้งนึงทุกคนอ่ะก็พอได้กินขอคอยอะไรเครด์หน้าตัวยื่ตัวนี้มากก็จะฮอตเฮิ่นเลยทุกคนนะเพิ่นคอยก็อยู่นี่แหละก็นี้ไปคนกับบ้านแล้วนะคอยเห็นบ้านเพราะว่าเฮิ่นคอยมันอยู่ทุกหน้านะทุกคนเพิ่นอยู่เนาะ อ๋วันนี้ก็สิไดเมือเลยทุกคนมันคนมาเยี่ยมาของเอ้ยกเห็นของเอ้ยอัน,นยนะได้หลายกว่าทุกคนนะคนได้ขบเด้นะได้หลายเติบทุกคนเลยข้ากันตัวหนึ่งนะ ไปชงสามปิงร่มกันก็ได้ปิงเมันบเห็นน้ำมันมีอ่างใช่ไหมน้ำมันมีอ่างใ่องมมาได้เราสองปิ้งกับโกได้กับกระตันนะน่าข่อยไล่ นาครุ้งไปได้เขียดอยู่นาครุ้งตานอยู่นาครูนอนขัาใค้นอนมึงเนี่ยโอ้บอเอ็ดเวียังเรมาแต่นอนยังเดียวเออเนาะคนเลยคลิปนี้กับบ๊อมี่พลายนะกับไปการเขียดกับพอได้กินทุกคนเลยแบบมันน้ำบอ่ออันนั้นนะน้ำบอ่ออ่างเขียดก็เลยบ่อจะอ่อกันเลยทุกคนเลย ฝนตกแล้วมากก็มันดินกินมดนะเพราะว่าฝนไม่ได้ตกเพิงมันแดกแห้งนะพอได้กินทุกคนในคลิปนี้ก็บิดไฟ้าไว้ฉันมีแล้วพอพอได้ไม่ลิปนะสบายดีทุกคน